สวัสดีจ้า เอฟ ซี แฟนคลับทุกทุกท่าน พบกับยายมื้อนี้วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังมื้อหวยออกหนึ่งมื้อ ไผน้อโชคดีเมื่อวานนี้ ไผโชคดีบอกยายแหน่เด้อ ยายสิแสดงความยินดีนำจ้า สำหรับธันวาคมก็ใกล้สิ้นปี เอฟ ซี พร้อมรับปีใหม่ ส่วนน้องแอ้มชลธิชากับแคปชั่นธันวาแล้วท่านผอมอยู่ว่าซ่านแม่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 แอมน้อยลอยสั่งสวยอยู่แล้วจ้า พร้อมพอดีแหละยายว่า แบบนี้เขาเอิ้นแคปชั่นลดน้ำหนักโพสต์ขำๆน่ารักน่ารักเรียกไล่รูปหัวใจก็ว่าไปเนาะ และข่าวดีจ้าข่าวดีสำหรับ เอฟ ซี แม่แม่ภาคกลางอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเตรียมโตพบกับความสนุกสดใสม่วนๆหน้าเวทีได้ในงานขึ้นบ้านใหม่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมติดตามการร้องเล่นเต้นอ้อนของแอ้มชลธิชาเวลา
ผม
สิบสองนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาเนาะ
เนาะ
เอฟ ซี แฟนคลับที่มางานและในพื้นที่ไปส่งยิ้มส่งกำลังใจส่งมาลัยให้แอมน้อยกันจ้า สำหรับคลิปนี้ยายกะมาแจ้งความเคลื่อนไหวของศิลปินที่น่ารักของเฮาลืมไปให้กำลังใจน้องแอมหลายหลายเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ยายก็ขอจบคลิปแต่เพียงคลิปหน้าพ้อกันใหม่ไผเข้ามาใหม่สำหรับ
อย่า
เอฟ ซี นะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้แล้วเฮาก็ติดตามให้กำลังใจน้องแอมไปนำกันดนๆนานๆจับมือกันตลอดไปจ้า
ไป
ขอบคุณจ้า